ต้องปีนบันไดขึ้น
พ่อใหญ่น่ะเราว่ามึงอยู่ทั้งสูงปานนั้นมึงผู้ใดเลยให้มึงดอกเราว่าจังซี่นะ
เฮ้ย
มึงต้องเอาเนี่ยไป เงินป้ายมาพี่น้อง
อืม
289
ไม่ยังอะ289
ป้าย
เพิ่น
สวัสดีครับเป็นช่อง
โอ้
พี่น้อง FC
เป็นจัง อืม
อ่า
ทุกช่องทางทั่วโลก
โอ้
อืม
เออ
มื้อนี้ขั้นปากพี่น้องมื้อนี้ปาก
ฮะ
เออ
เป็นเลยมื้อนี้
โอ
โอ้เป็นจังไดคือว่าอันขั้นปาก
้
ปกติแล้วเป็นคนบ่ค่อยเว้าเลย
เอ้
ว้าว
ตื่นเช้ามานี่เว้าแวะแวะแวะเลยพี่น้อง
เออ
เอาเป็นนกขุนทองบ่
เออ
อยู่ในวัดก็เพราะอยู่ในวัด
เอ้
หมู่เขาพากันเจ้าของเว้าอยู่แวะแวะแวะอยู่
โอ
เออ
ผู้เดียว
นางว่าอยู่ผู้เดียวน่ะ
้
อยากเว้าเลข
โอ้อยากบอกแห้ง
โอ้สมแขวหลายวะเถาะ
แถว
เออ
โอ้
อยากบอกแห้งมาเถอะอืม
แม่นงวดบังหันพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออว่า
เป็นไงเป็นไง
งวดบังหันนี่ฝันตองงวดเด้องวดเขาที่ว่า งวดวันที่17มกราคมที่ผ่านมา
เออ
อ่า
ฝันตองงวดก็คือฝันนั่น มันมาเครื่องตัว
เอาไผมา
อืม
ผู้ใดมากเครื่องตัว
โอ้ งูหาเป็นงูไหม
โอ้อ้าว
เอาที่ว่าอันโตเป็นคนหัว
หาเป็นงู แม่นแม่น
โอ้หัวเป็นคน
ที่
มาแล้วลากกล้วยมา
ตัวเป็นงู อือ
แอดละจีเป็น97ย้อนกล้วยมันเห็นว่ากล้วยแล้ว
ที่
เออ
บัดนี้ ไปฝันอยู่วัดป่าดงหนองตายไปปฏิบัติธรรม
เออ
ครับผม
ก็ได้ว่าสู่ทีมงานฟังอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงช่อง
เออเออ
อ่า
เพราะว่าเขาไปนอนนั่นปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝัน
อืม
ฝันว่าเห็นช้างเผือกตาย
อืม อืม
สุกสิลงหลุมพี่น้อง สุกเสียพันธานคุกเข่าและชูงวง
อืม
สร้างเผือก
แม่น
อืม
แต่ว่า ลงไปยังไงแล้วก็หงายท้องไปแง่งถึงนี่สินะ
อืม
ลงไปลงหลุมไม่หงายท้องไปแง่งถึงนี่สิเอ้าคือบนอยู่ทางที่เขาจะตั้งใจคือคุกเข่าและชูงวงนะเอาลงไปในหลุมอ่ะ
อืม อืม อืม
บัดนี้ ก็เลยตีแนวทางความฝันในพี่น้อง FC ก็คือ61 91 60 90มีเท่านี้พี่น้อง
อืมอืม อืมงวดที่ผ่านมา
มันออก 61 แม่น
เพิ่นบอกถึงงวดที่แล้ว
อืมครับผมอืม
บัดนี้งวดนี้พี่น้องฝันมันคือมันผ่าน
เออ
เมื่อคืนนี่
อืม
แม่น แต่งขันสวดมนต์แล้ว
เอาฟังมึงพี่น้อง
อ๋ออ้าว
อืม
แต่งขันสวดมนต์แล้วสวดมนต์แล้วไปนอน
อืม
6 ทุ่มลุกขึ้นมาเขียน
ฮะ
6 ทุ่มลุกขึ้นมาเขียนตัวเลขไว้
อันนี้ละเมอบ่คือจังได
คิดจนไหลไห้
จนไหลให้
แม่นว่าเจ้าของอยู่สูงไหล
โอ้ขายวิดิน
ขาวิดินยืดย่านเนี่ย
โอ
อืม
เอาในค้วามฝันก็คือ บ้าน
อืม
ลอยอยู่ทางฟ้า
บ้าน
โอ
อืม
ลอยบนท้องฟ้า
้
แม่น บ้านขายของอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
แต่ว่าลอยอยู่ทางฟ้า
อืม
ผู้ใดสิมาซื้อของไต่บันไดขึ้นมาเอา
โอ้
อืม
ไปขายผู้ใดเรื่องทั้งพุ่นว่า
นั่นล่ะ วันนี้ผู้ใดสิมาซื้อของ ให้ไต่บันไดขึ้นมาเอา
อืม
บ้านนี่ลอยอยู่ทางฟ้าหมดล่ะ
อ่า
สู้เขาเจ้าสิมาซื้อของเขาเจ้าก็ไต่บันไดขึ้นไป
โอ
อืม
สิในฝัน้เนี่ย
เออ
ครับผม
บัดนี้ พ่อใหญ่น่ะเราห้องขึ้นมาเราเอายังดอกมัด แขนนี่ไหม
ผู้ใดที่เคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดหนวดเงาๆมัดกล้ามแขนนี่
แต่ว่าเคยเห็นหน้า
อืม
ที่
เห็นหม่องนี่ล่ะเห็นคักเลย
โอ
อืม
เห็นเพิ่นมั้ดอันนี้ไว้นี่
คือนักมวยบ่
อืม
เออ เออนั่นแหละละยังเขาเอิ้นประคตประคตยังเขาเจ้านี่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้โอ
อืม
ประคตหรือยังนี่ล่ะ
้
มัดแขนนี่ไหม
อ่า
อืม
บัดนี้
อืม
มึงอยู่สูงมานั่น มึงมีผู้ใดเลี้ยวเห็นมึงดอกเราว่าสินะ
เพิ่นบอก
อืม
โอ
อืม้
อืม
มึงอยากได้เห็นบ่มึงอยากได้เห็นบ่
อืม
เฮ็ดจังไดล่ะปู่หรือมันต้องป่านี่เฮ็ดจังไดล่ะปู่สิเนี่ย
อืม
เนี่ยเราผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ครับผม
เราเลยว่า ยกป้ายขึ้นป้ายมันเป็นป้ายไม้พี่น้องป้ายไม้มันต้องมีบ้านเลขที่เขาเห็นเขาจะสิไปหามึงได้
อืม
เราว่า
อืม
ต้องมีบ้านเลขที่
แม่น แล้วเลยยกป้ายมาให้ แล้ว มันเป็นตัวสีดำเลย
อืม
บ่ฮู้ว่าเขาจะเอาทานหรืออะไรเขียนแต่สมัยตะกี้ไม้ป้ายไม้ตะกี้
อ่า โบ โบราณ
ยกขึ้นมา เอางับเอาสินะแล้วว่างับเอาแล้วว่าสิหับออกมาแล้วมันเบิ่ง แขนเป็นแขนพี่น้องสามตัวหางเดียว
หืม
แขนเป็นแขน
นี่
อืม
289
เจ้าเห็น
แม่น
เทิงป้าย
แม่น
อืม
แต่ว่าพี่น้องบ้านเลขที่หลังนั้น
ใช่ป่ะ อืม
อีหลีนั่น
อ่า
ปัจจุบันนี่
ครับผม
278
อืม
ถูกต้องอยู่ว่าบ้านเลขที่นี่สิส่งเว้ายากแท้
แม่น
อืม
287
ฮะ
เอาหมูว่า 278เด้
นั่น นั่น
287นั่นหลงปากคือ
เออ
นั่น
ปากข้างเลย
ข่อยว่า
เออ
287
เออ
ว่ามันมีหลายบ้านบ่จำบ้านเลขที่บ่ได้บ่ซะ
เออ
บ้านเลขที่287บ้านเลขที่เก่า
นี่อยู่ดิ
เออ
ปัจจุบันนี้เด้
เออ
แต่ว่าบ้านเลขที่ที่ปู่เพิ่นยกมาให้น่ะมันก็คือ
เอา
89
289
โอ
อื้ ม
อ้าว
อืม
เป็นได้ล่ะ
แห่ง
ต่าง
จ้ะใช่ไหม
ว่าใก
กันเนาะต่างกัน
ล้เคียงกันต่างกันสองแต้ม
อ่า
แม่นบ่
เออ
ผมว่ามันต่างกันแต้มเดียวนะพ่อ
เอ้
เออ
2กับ7มันตัวเดียวกันเลย
เออ
โอ้
เอา2778คือ287
บ่ตอนที่เพิ่นยกป้ายน่ะมันคือ 289
เออ
อ่า
แต่ว่าโตของผมปัจจุบันน่ะมัน 287
เออ
โอ
โอ้้
ผิดกับเก้ากับเจ็ดแค่นั้น
แม่นแม่น
เออก็สองแต้มตัวละน่ะ
ผิด
แม่เอา2กับ 2นั่นล่ะมันผิดกันอยู่ตัวไทย
เออ
โอ
อืม้ 289กับ287โอ้
หลัก
289
หลักร้อยกับหลักสิบนี่คือตรงกัน
89 287 เออ
แม่นหลักร้อยกับหลักสิบตรงกัน
เออ
อืม
มันจะมาผิดกันตัวไทย
อืม
อืม
ใจจำไม่ได้พี่น้อง FC จำเลขมันออก89ได้ไหม
อืม
อ่าเพิ่งออกมา
มันไม่หนีกันได้พี่น้อง
หมาด
เออ อืม
งวดออก89งวดนี้ว่าออก79
เออ
ๆอ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้มันกลับไปหา89เฮ็ดจังไดบัด
โอ
เออ้แม่นอีดีเด้อเนาะ
โอ้
ตัวเลขนี่เนาะเพราะว่าบ่ต่างกัน
ขั้นปากเสน่ห์แล้วอยาก
เออ
โอ้ขั้นแห้งมาดอกเว้ยเออ
บอก
<laughs> โอ
เป็นจังไดเว้าแล้วสำบายบ่บัดนี้
้
บอกแล้วว่าหันอยู่บัดเดี๋ยวหลงเลย
เออ
เออ
เข้าไปนะบ่ได้ว่าตั้งใจสิไปบอกด้วยปากมันพาไปแล้ว
โอ
เออ
ปั๊บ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 ห้องผู้เดียว
้ โอ
เออ
้
อยู่ในศาลาเพิ่นสั่งไว้
เออ
อ่า
มีแต่เสียงผู้เดียว
แม่น
วาบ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 อยู่
ให้พี่น้องจดไว้พี่น้อง FC ทุกท่าน
อืม
อืม
จดไว้ก็คือแนวทางมี2มี 8มี
อืม เออ เออ
ครับผม
9บ้านเลขที่ปัจจุบันคือ287
เอ
โอ
อ้
เพิ่นยกขึ้นนี่เป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินอาจารย์แหละ
สีดำครับเป็นป้ายไม้
โอ้เป็นป้ายไม้สีดำ
มึงใหญ่เขาเห็นมึงใหญ่เขานั่นว่ามึงอยากได้อยู่บงเงินเนี่ยเราว่าเพราะว่าเอาไงว่าเราอยู่หันผู้ใหญ่เห็นมึงดอก
อืม เออ
อืม
อืม
เออ
ไปอยู่สูงปานนั้นเนาะ
อยู่สูงโพด
แมน แต่ละมาทางคือจะไม่ต้องเลขจะเป็นเลขบนบ่ลักษณะนั้น
อืม เพิ่นก็เลยว่าให้ สู้ป้ายสูงๆให้คนเดียวเห็น
แมน
ความหมายนี่
แสดงว่ามันสิเป็นสามตัวบน
ว้าย
อาจารย์แหละ
บ่แน่นะ
อยู่สูงเนี่ยมันบนอยู่แล้ว
อยู่สูงเนาะ
อืม
มีอะไรลงล่างบ่
บ่ว่าท่านมี
<laughs> นี่มีลง
แต่เฮียนก็ลอยอยู่ข้างฟ้าพุ่นพี่
เออเฮีย
แม่นบ้านลอยอยู่ข้างฟ้า
น้องเอ้ย
นก็ลอยฟ้า
เออ
289
อืม
เห็นปะ
อืม
แม่น
287
แม่น
อันคืออยู่ป้ายคือ287
อ้าวเป็นยังคือวักไว้ตรงกลางๆนี่
แม่น
ฮะเป็นจังได
เพราะว่าสีใส่ตัวนี้ไปอีก
เป็น เออ
อ้าว
ข้ามไปเฮ็ดหยัง
ข้ามให้หยังติ
เออ
ใส่ไม่แล้วเนาะ
อ้าว มีนัยยะตัวล่ะ
ใส่มันแล้วเออ
โอ
เออ้
มี
อาจารย์สไลด์
มีนัยยะมีนัยยะ
นัยยะตัวล่ะ
ก็สลาดแท้
ตัวข้ามไปนี่ข้ามไปเฮ็ดหยัง
อืม
นั่นแหละหลักมันอยู่ประมาณนั้นแหละ
เออ
2 8 2 8 7 2 8 8 2 8 9
เออ
เอ
เออ
อแม่นแม่นแม่น
อืม
โอ้
อืมเอา
ก็คือฝันแค่นั้นก็สะเดิดเลย
แล้วก็ 28 อีกตัวหนึ่ง
เสด็จขึ้น
ฮะ
28
28อีก
เสด็จขึ้น
คือสะเดิดขึ้นแล้วก็
เสด็จขึ้น
ประมวลมา
ช่วง 6
อืมโอ้มีซ้ำ
มีจังซี่
ทุ่มกว่า
นี่เนาะ 28นี่
ครับผม
ผมลุกขึ้นมาเขียน
คือตัวเน้นนี่คือ28
แม่น
คือตรงกันเลย
เออตรงกันเลย
เสด็จขึ้นจนย้อนอย่างไร
อืม
มันลงมาได้
โอ้
ก็เลยลุกขึ้นมาให้
ลงมาได้แล้วบัดนี้ก็เลยในความฝันน่ะมันโดด
โอ
เออ้
โดดลง
แม่นโดดแล้วมันจุก มันเลยหาย
อืม
ในฝันน่ะ
อืม
แสดงว่าลงบ่ได้มันต้องขึ้นอย่างเดียว
มันลงมาได้เด้ บันไดที่เขาเหลียวเห็นตอนเขาปีนมาสื่อของเขาเหลียวเห็นดีๆพอ
เออ
เออ
แต่ว่าในความในฝันน่ะเขาสิลงเองน่ะมันลงมาได้
ได้โดดได้โดดอีดีบ่
ได้โดดอีหลี
อืม
อืม
โดดลงนี่จุกจุดยังไงไป
อืม
แมงลงไปใส่สูงเดี๋ยวโทษให้พี่น้องมันเป็นข้ามบุท่าน
อ่า
เออ
อ่าอ่า
เป็นอยู่สูงแท้
เฮ็ดไหนก่อนเฮ็ดไหนก่อน ตอนให้ไหม
มันผ่านไปแล้ว นั่นแหละจนไหลหายแล้วลูกเสด็จจะมาเขียนตัวเลขไว้ใส่ฝากันฝากระปุก
อืม
อ่า
ไฟฉายไว้
อืม
โอ้เลยสิลืม
แม่น
อืม
เป็นฝ้าวดิ
โอ
สิเริ่มมีลีแล้ว
้
เมียนี่ผู้แม่บ้านเนี่ย
อ่า
เออ
เอ้าจะเป็นอีหยัง
โอ้
โอ
แม่บ้าน้
โอ้
ไปฝันเหรอ
ลืม
ช่วงนี้มันใช้แล้วนี่
อ่า
อืม
<laughs> ไม่ไงแล้ว
ไปฝันว่าบ้านลอยอยู่
มิ
เอา
ท้องฟ้า
จี
บ่เป็นหยัง
ครับผมก็เลย
ดี
บ่เป็นหยัง
มาแก้ความฝันสู่กันฟัง
เออ
แม่น
โอ
อืม้
แก้กลางดึกเลยได้พี่น้อง
ปาดโท
อืม
แก้กลางดึกบอกกลางดึกเลย
เริ่ม
โอ
อืม
สิลืมเนาะ
แม่น้ ขึ้นมาจดไป
มา
อืม
ให้พี่น้องไปพิจารณาฝากไว้เป็นแนวทาง
อืม
ก็แสดงว่าหลังปีใหม่มานี่คือฝันดีตลอดนี่นี่อาจารย์เลียอยู่นี่
เออ วันดีตลอดเออ
อืม
เอา
อืม
เอาเลยเวลา
ยกไข่เพิ่นนึงมึงเนี่ยอืมอืม
เบิ่งคักๆดูบ้านเลขที่มันถูกต้อง
มึงคักๆว่าพี่น้อง
เออ
บ่
เออ
ถือว่า
287หมู่4แม่นนี่
โอ้ย
นี่ล่ะ
อืม
อ่า
ตัวทั้งเทิงคือตัวเพิ่นยกป้ายให้
ตัวนี้
อืม
ตัวคือเพิ่นว่า มึงผู้ใดเห็นมึงดอกแล้วว่าสินะ
เอ
โอ
มึงไปอยู่สูงปานนั้
อ
้
นนะ
ตัว
หามึงมีป้ายทะเบียนบ้านแล้วว่า
ตัว288นี่คือตัวกันไว้
อืม
แม่นตัวกัน
เพราะว่ามันข้ามไป
แม่น
อืม
อืมอืม
ก็เลยกันไว้ให้
แม่น
อืมครับผม
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องอยู่ที่ทุกท่านหามิโชคหามิหมาน
อ่า อ
อืม
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง
ื ม
อืมตัวนี้เป็นฝันของอาจารย์แหล่
อืม
อันนี้เป็นเลขฝัน
เพิ่งฝัน
อ่า
แม่น
ฟันมันมาด
ขั้นขั้นปากไหลาย
โอ้มันนี่เว้าเป็นดีเลย
โอ้
งงเจ้าของนะ
อืม เออ
อืม
ถือไว้จังหน่อยกันอีก30
อืม
วินาที
อืม
อืม
งงเจ้าของพี่น้องมันนี่ตั้งเว้าเป็น
อ่า
ซุมื้อบ่เป็นคนบ่ค่อยเว้าเด้
อันที่ปูเพิ่นมาชูป้ายให้ก็คือ287ได้อพี่น้องเด้อ
เออ โอ
อืม้
งวดที่ผ่านมา
ฮะ
ก็ว่านั่นนี่แหละหลังหวยออกขึ้นต่อมาปูหลากเครือกล้วยมา
ที่
อืม
ให้
โอ
เออ้
มันขึ้นนี่หลังหวยออก2 มื้อมันขึ้น
ครับผม
อืม
เป็นวันพระ
อืม
อืม
มาแล้วมาบอกแล้ว
อ
อืมอืมื
ม
พี่น้อง มักกะจัดขัดกะพาน
ครับอืม
เฮงเฮงเฮงทุกท่านนะคะขอบคุณแนวทางจาก
ครับเฮงๆรวยๆ
เอานี่ครับพี่น้อง
อาจารย์แหล่หลาย
ปังๆครับผม
FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ
อ่า
ครับผม
ๆจ้
อ่า
หาโชคหาหมาน
า
อืมครับ
ครับผม
โชคดีมีชัยทุกผู้
ผม
อ่า
ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยครับผมอืม
สวัสดีครับ
นะ